สวัสดีครับนักอ่านผมรองศาสตราจารย์ดร.พงษ์พันธ์ กิจสนาโยธินอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรยินดีมากครับที่ว่านักอ่านได้สนใจหนังสือเรื่องของทฤษฎีการคำนวณรูปแบบการคำนวณและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะเป็นอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบการคำนวณแล้วก็ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบของการคำนวณนะครับโดยที่เนื้อหาจะประกอบไปด้วยเครื่องจักรสาธารณะจำกัดนะครับนิพจน์พื้นฐาน ไวยากรณ์ที่ไม่มีบริบท เครื่องสาธารณะจำกัดแบบดังลงนะครับและก็จบท้ายด้วยของเครื่องจักร Turing Machine นะครับซึ่งในแต่ละเนื้อหาเนี่ยครับก็จะมีเรื่องของทั้ง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องของแต่ละรูปแบบแล้วก็ การพิสูจน์ในแต่ละทฤษฎีพร้อมทั้งตัวอย่างปัญหาและวิธีและแนวทางคิดในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับก็เหมาะสำหรับนิสิตในระดับปริญญาตรีนะครับที่เกี่ยวข้องกับสาขา คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งก็รวมถึงวิศวกรรมคอมพิวเตอร์วิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับรวมถึงนิสิตปริญญาโทที่ต้องการรื้อฟื้น ทฤษฎีพื้นฐานของการคำนวณนะครับเพื่อใช้เป็นพื้นฐานในการต่อยอดงานวิจัยของที่ตัวเองกำลังได้ดำเนินการอยู่นะครับ ผู้ที่สนใจสามารถหาซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับได้ที่สำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยนเรศวรหรือศูนย์หนังสือจุฬาทุกสาขานะครับฝากหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ